ค้าในต่างประเทศ พบกับหลากหลายพันธมิตรคู่ค้าชั้นนำรายใหญ่ในสปป.ลาว สามารถสมัครเข้าร่วมพร้อมรับคำปรึกษาได้ง่ายๆ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 พฤษภาคม เพียงแค่เข้าไปในเว็บไซต์ www.businesstradingcenter.com แล้วกรอกข้อมูลตามขั้นตอน เพียงเท่านี้ก็เพิ่มโอกาสขยายธุรกิจกับคู่ค้าชั้นนำที่เชื่อถือได้ง่ายๆแล้ว ไทยลาว Business Matching ออนไลน์ โครงการเจรจาธุรกิจออนไลน์ ไทย สปป.ลาว จัดโดยสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเวียงจันทน์ สร้างเครือข่าย ขยายการค้าไร้พรมแดน
Congratulations from the German capital Berlin on the 69th anniversary of Thailand's Department of International Trade Promotion.
Let me take this opportunity to congratulate
We are importing pet food from 69
Group, a subsidiary of CK Group, for almost 2 decades now.
anniversary.
On the occasion of 69th anniversary of DITP, I want to extend my best wishes.
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ 69 ปี ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ พวกเราชาว DITP ขอขอบพระคุณอดีตผู้บริหารทุกท่านที่เป็นต้นแบบของการบริหารงานอย่างมีคุณธรรม และจริยธรรม ตลอดจนหน่วยงานพันธมิตร ทั้งจากทางภาครัฐ และภาคเอกชน ทั้งในและต่างประเทศที่ถือเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนการค้าระหว่างประเทศของไทย ให้มีฐานรากที่แข็งแกร่งตลอด 69 ปีที่ผ่านมา และหวังในความร่วมมือ ความมุ่งมั่น ร่วมกันที่จะพัฒนา และร่วมสร้างสรรค์คุณค่าให้กับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศต่อไปด้วยครับ
ก็สบายดี ก็ขอต้อนรับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่การเสวนาออนไลน์ เปิดโลกการค้า เจรจาธุรกิจพิชิตลาวนะครับ วันนี้โดยการจัดเสวนาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่ออัปเดตสถานการณ์การค้าการลงทุนในสปป.ลาว ในช่วงภายใต้สถานการณ์โควิด -19 กว่า 1 ปีที่ผ่านมา โดยเราจะมาดูกันนะครับว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาดังกล่าวเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงและเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง เพื่อให้ผู้ประกอบการเราเนี่ยมีความที่จะสนใจเข้ามาทำตลาดในการค้าการลงทุนในสปป.ลาวเนี่ยมีความเข้าใจตลาดได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการเสวนาในครั้งนี้นะครับกับผมเนี่ยนายกวินวิริยะพานิชนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเวียงจันทร์จะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ การเสวนาในวันนี้นี่เราจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะครับ โดยช่วงที่1เนี่ยเราจะเป็นการเสวนาเปิดโลกการค้า การเจรจาธุรกิจพิชิตลาว ส่วนในช่วงที่ 2 ลำดับถัดไปเนี่ยจะเป็นการแนะนำโครงการเจรจาจับคู่ธุรกิจออนไลน์ ไทยและสปป.ลาว แล้วก็จะรวมถึงการแนะนำเทคนิคการเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการที่จะเข้าร่วมโครงการครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้เดี๋ยวเราจะขอแนะนำผู้เข้าร่วมสัมมนาดังนี้นะครับ ลำดับที่1นะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านเอกอัครราชทูตไทยณเวียงจันทร์ ท่านเจษฎากตเวทินครับ ท่านที่ 2 ท่านไซสมเพชรนรสิงห์ หัวหน้ากรมส่งเสริมการค้ากระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าสปป.ลาวตำแหน่งของท่านเทียบเท่าท่านอธิบดีนะครับ แล้วก็ในลำดับที่ 3 ท่านดร.พรชัยวิไลศักดิ์ รองหัวหน้ากรมส่งเสริมการลงทุนกระทรวงแผนการและการลงทุนสปป.ลาวตำแหน่งท่านก็เทียบเท่ารองอธิบดีนะครับ ลำดับที่ 4 ท่านคำแพงวงขันตีนะครับผู้อำนวยการบริษัท SMT Logistics ซึ่งท่านมีประสบการณ์การขนส่งระหว่างประเทศการค้าข้ามแดนมากว่า 30 ปี ส่วนลำดับที่ 5 นะครับท่านคมปัญญาเพ็งวินายานะครับเป็น CEO บริษัทคมปัญญาอีเวนต์แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านการตลาดให้กับสินค้าไทยหลากหลายรายการนะครับ ครับบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วเดี๋ยวทางกระผมจะขอเริ่มการเสวนาโดยเริ่มจาก ท่านผู้เข้าร่วม เสวนานะครับ ก็คือท่านเอกอัครราชทูตไทยณเวียงจันทร์นะครับท่านเจษฎากตเวทิน ที่วันนี้ท่านจะมาแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมของทางด้านสปป.ลาวแล้วก็นโยบายภาครัฐที่สำคัญต่างๆภายใต้สถานการณ์โควิดนี้แล้วก็รวมถึงที่ท่านเนี่ยได้มองเห็นโอกาสทางการค้าที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นระหว่างไทยกับลาวในอนาคตต่อไปนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่าน เอกอัครราชทูต ให้ความรู้เราด้วยครับผม
ครับขอบคุณครับก็ คงไม่ได้มา แชร์ประสบการณ์อย่างที่ว่านะฮะเพราะว่าผมก็เพิ่งมาได้ไม่ถึง3เดือนนะฮะ แต่ก็เป็นโอกาสดี ในวันนี้เนี่ยที่จะได้มา ร่วมรับฟังแล้วก็ร่วมหารือนะฮะกับ ผู้เชี่ยวชาญในตลาดลาว นะฮะที่อยู่ถึงโอกาสต่างๆนะฮะแล้วก็แนวโน้ม ที่จะไปในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็สิ่งที่ผมจะ มาเล่าให้ท่านฟังนะฮะในวันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นไม่ยาวนะฮะไม่น่าจะเกิน10นาทีก็คือว่าในภาครัฐบาลนะฮะ มองโอกาสในการค้าการลงทุนนะครับกับสปป.ลาวอย่างไรนะฮะแล้วก็ แผนการที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยนะฮะเรา คิดว่าเราจะทำอะไรนะฮะแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตหัวข้อนิดนึงนะ พิชิตลาวเนี่ยนะต้องเอาให้เข้าใจว่าพิชิตนี่มันเป็นการที่ว่าไม่ใช่จะ เข้ามา บุกหรืออะไรยังไงนะฮะแต่หมายถึงว่าเราเนี่ยจะทำอย่างไรเราถึงจะเข้ามาศึกษามีความเข้าใจนะฮะพิชิตความไม่เข้าใจนะฮะ เกี่ยวกับ อะไรอุปสรรคเกี่ยวกับโอกาสอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ เพื่อจะได้ทำให้ ผู้ประกอบการไทยนะฮะได้เห็นถึงว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะฮะที่อยู่ใกล้ชิดกันเสมือนหนึ่งว่าเกือบจะเป็น คือเป็นความเป็นพี่น้องกันเนี่ยสูงมากเนี่ยนะ ก็จะเป็นโอกาสอีกอันหนึ่งนะฮะที่เราจะได้เข้ามาดู ก่อนอื่นผมเรียนอย่างนี้ว่าทุกคนเนี่ย ในช่วงโควิดที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ประเด็นปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ทุกคนเนี่ยทุกประเทศทั้งโลกนะฮะประสบอยู่ ขณะเดียวกันในวิกฤตอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นโอกาส ที่จะทำให้เรานะฮะ ได้มานั่งดูถึงว่าอนาคตนะฮะ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะโควิดจะเข้ามาเนี่ยนะหากจำได้นะฮะ ทุกคนก็พูดถึงในเรื่องของ เทคโนโลยี disruption เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาทำยังไง ปรับตัวกันยังไงโลกจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วนะฮะ โควิดเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับทำให้ทุกอย่างเนี่ย set zero ได้หมดเลย นะถ้าเราสามารถที่จะสร้างโอกาสจากอันเนี้ยจากที่โควิดมันเข้ามาล้างและ set zero เนี่ยนะเราในประเทศไทยเนี่ยเรา เห็นชัดเจนนะฮะในเรื่องของ การท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งหายไปเกือบจะหมดนะฮะ นักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้จากปีละ40ล้านคนเนี่ย ในช่วงเวลาเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เรา จะทำอย่างไรในการที่จะ มุ่งไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะสิ่งซึ่งเราเคยคิดว่า น่าจะทำแต่ทำไม่ได้เพราะว่ามัน มีธุรกิจมันมี การดำเนินการซึ่งมันเป็นไปอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะอยู่ดีๆจะไปหยุดจะไป ทำใหม่เลยเนี่ย มันจะลำบากแต่ตอนนี้เนี่ยโอกาสในเรื่องของการที่มันโดน set zero ไปหมดแล้วเนี่ยนะจะเริ่มขึ้นมาอย่างมั่นคงเนี่ยอันนี้มี นะ ในส่วนของภาครัฐบาลนะฮะ ชัดเจนว่าตอนนี้สิ่งที่ ทุกคนพูดถึงก็คือว่าหลังโควิดแล้วนะ post covid จะเป็นอย่างไรนะเศรษฐกิจจะไปทางไหน จะเอาเงินจากไหนมาในการที่จะไป คืน เงินกู้ที่จะต้องเอาเข้ามาช่วยนะเศรษฐกิจซึ่งมันจะล้มเนี่ยนะ มันก็จะทำกันอย่างไรนะฮะ อันนี้คือโจทย์ แต่อันหนึ่งที่ชัดเจนจากโควิดเนี่ยก็คือว่าไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งแม้ว่าจะใหญ่โตเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยอยู่ได้ด้วยลำพัง นะอันนี้สำคัญ ดังนั้นเนี่ย เราไม่ว่าจะเป็นประเทศเล็กประเทศใหญ่นะฮะ ไม่ใช่ปมด้อยอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าทุกคนเนี่ยมีบทบาทมีหน้าที่นะฮะแล้วก็มีโอกาส ตามสถานภาพของตัวเองเนี่ยนะฮะ ว่าเราจะพัฒนาเราจะเจริญ ก้าวหน้าอย่างไรนะฮะอันนี้เป็นจุดสำคัญนะฮะ ในส่วนของภาครัฐบาลเนี่ยสิ่งที่มองแน่นอนว่า ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะประเทศไทย เศรษฐกิจเราพึ่งพา การท่องเที่ยวและการส่งออก 70-80% ของ GDP นะฮะ เมื่อโควิดเข้ามา sector ที่โดนหนักสุดก็คือการท่องเที่ยวและการส่งออก นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ทุกคนรับทราบนะคราวนี้เราจะทำอย่างไร เราจะทำอย่างไรเมื่อ เพื่อจะฟื้นนะฮะฟื้นไอ้ วิกฤตอันเนี้ยนะฮะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่าการค้าชายแดนการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ ที่ผ่านมาเศรษฐกิจโลกขึ้นขึ้นลงลงอย่างไรนะฮะซึ่งจะกระทบต่อการส่งออกเนี่ยแต่ตัวที่โตอย่าง steady มากเนี่ยนะฮะอย่างมั่นคงมากแล้วก็โตอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือ การค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน อันนี้การค้าเนี่ยเมื่อมันขยายตัวแล้วมันมาพร้อมกับการลงทุน นะฮะ การค้ามันมาพร้อมกับการลงทุนก่อนหน้านี้เราพูดถึงว่าทำอย่าง เนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจอาเซียนเป็นเศรษฐกิจหนึ่งเดียวแล้วมันก็เป็นคำสวยหรูที่อยู่ในกระดาษ นะแต่ตอนนี้ไอ้โอกาสที่มันจะ ทำให้มัน เศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมันเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะมากขึ้นเรื่อยๆเศรษฐกิจมันจะเป็นเนื้อเดียวกันได้เนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือว่าการเชื่อมโยงทางด้าน physical นะฮะทางด้านกายภาพนะ เราทำถนนเราสร้างสะพานในสปป.ในส่วนของไทยสปป.ลาวซึ่งมีเขตแดนกันอยู่ 1,800 กว่ากิโลเมตรเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เรามีอยู่ละ4สะพาน สะพานที่5กำลังสร้าง นะขณะที่พอเสร็จสะพานที่5สะพานที่6ก็จะมาแน่นอน สะพานที่7ที่8เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนของการ เขียนแบบกันอยู่นะฮะว่าจะเอาอย่างไรตรงไหนอย่างไร นะฮะอันนี้มันเห็นแล้วนะฮะว่ากายภาพเนี่ยนะฮะมันมาแน่ๆถนนต่างๆในการเชื่อมโยงนะฮะในทุกๆกรอบที่ไปเจรจานะฮะในส่วนของท่าทีของประเทศไทยเราจะเป็นคนนำเสนอในเรื่องของ เราเรียกว่าเป็น seamless connectivity คือมันเข้ามาเชื่อมกันยังไงที่มันไม่มีรอยต่อ นะที่มันเป็น seamless เนี่ยคือไร้รอยต่อ การจะไร้รอยต่อเนี่ยนะ มันก็คือมันไม่ใช่แค่มีถนนมีรถไฟมาชนกัน แต่มันหมายถึงว่าที่เขตแดนเนี่ยมาตรการต่างๆนะไม่ว่าศุลกากรไม่ว่าตรวจคนเข้าเมืองไม่ว่า หรือแม้แต่การ อะไรโอนเงินข้ามประเทศกันอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันจะต้อง มีการดำเนินการนะฮะเพื่อให้มัน เป็นไปได้อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ ซึ่งอันเนี้ย ก่อนที่จะเข้ามารายการก็ได้หารือนอกรอบอยู่กับท่านผู้ร่วมดำเนินรายการเนี่ยนะฮะก็เราก็เห็นพ้องกันนะฮะว่าอันนี้ไม่มีใครปฏิเสธแน่ว่า สิ่งที่มาหลังจากโควิดแน่ๆเนี่ยคือการที่บูมขึ้นมาอย่างมากมาย ของอีคอมเมิร์ซ ทำไมมันถึงจะเกิดขึ้นนะก่อนหน้านั้นมันก็บูมอยู่แล้วนะฮะ แต่ พอโควิดเนี่ยมันทำให้คนจำนวนหนึ่งที่อายุอาจจะมาก คือไม่แน่ใจในการใช้เทคโนโลยีตอนนี้ใช้เป็นแล้วนะสั่งของออนไลน์กันแบบฉลุยแล้วคุณลุงคุณป้าทั้งหลายเนี่ยหรือแม้แต่เข้าไปอยู่ในตลาดนะ การใช้ อุปกรณ์การใช้สมาร์ทโฟนนะฮะหรือว่าการที่จะได้สิทธิ สวัสดิการจากทางรัฐบาลเนี่ยมันก็จะไปผ่านออนไลน์ สิ่งเหล่านี้มันทำให้แน่นอนว่าอันเนี้ย เป็นที่ยอมรับทราบนะฮะว่ามันมาแน่นอน และสิ่งที่จะมาเนี่ยก็คือว่า แพลตฟอร์มมีแล้วนะ ออเดอร์หาได้แล้วส่งยังไง นะอันนี้ก็เลยก็โชคดีที่เรามีผู้เชี่ยวชาญ ที่ท่านเป็นผู้ประกอบการทางด้านโลจิสติกส์มาเนี่ยนะอยู่ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะได้แชร์ให้พวกเราทราบว่ามันอุปสรรคตอนนี้นะที่มันมีอยู่มันเป็นอะไรมันควรจะต้องทำอะไรให้มันเร็วขึ้น ในส่วนของภาครัฐเนี่ยนะ แน่นอนว่าเราก็จะมีในเรื่องของการที่ ตอนนี้ท่านเห็น ถึงแนวทางในเรื่องของการที่จะพยายามหามาตรการที่จะทำให้ กระบวนการศุลกากรนะฮะที่ชายแดนเนี่ย มันสามารถที่จะดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนะฮะมันก็จะมีในเรื่องที่เรียกว่าเป็น CCA นะฮะCCA ก็คือว่าเอาศุลกากรของสองประเทศเนี่ยไปอยู่ในที่เดียวกันซะก็คือว่าลดเวลาในการ ขั้นตอนในการดำเนินการศุลกากรเนี่ยนะฮะไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ จากที่จะต้องทำ2ครั้งเนี่ยนะฮะ ก็เหลือครั้งเดียวเลยเพราะว่าของ2ประเทศเข้าไปอยู่ในที่เดียวกันแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยในกระบวนการการทำเนี่ย เอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ซึ่งไม่ได้เป็นไฮเทคอะไรเลยนะฮะก็เป็นเทคโนโลยีซึ่งใช้กันอยู่แพร่หลายแล้วนะตอนนี้เนี่ยเอาเข้าไปใช้ ทำให้กระบวนการต่างๆนะฮะ paperwork แทนที่จะต้องไปทำกันหน้างาน สามารถทำก่อนล่วงหน้าได้ส่งมาภายใน 24 ชั่วโมงทุกอย่าง paperwork เสร็จนะฮะรถวิ่งมาถึงก็ใช้สแกนเนอร์สแกน ความปลอดภัยผ่านนะฮะอะไรเหล่านี้นะฮะก็อันนี้ก็เป็นสิ่ง ที่ จะต้องเกิดขึ้นมานะแล้วก็ทั้งหมดแล้วมันจะมาอยู่ที่ logistics เนี่ยสามารถที่จะ หา ช่องทางในการส่ง ที่ราคา ประหยัดและ ใช้เวลาน้อยที่สุดท่านก็จะเป็นผู้ชนะ นะฮะอันนี้ ก็ชัดเจนว่าเกม นะฮะในเรื่องของว่าต่อไปเนี่ยในการแข่งขันทางธุรกิจกันเนี่ย ในเรื่องของเนี้ยโลจิสติกส์เนี่ยก็จะเป็นหัวใจสำคัญ หัวใจสำคัญมากเมื่อก่อนนี้ทำอย่างไรถึงจะได้ออเดอร์ เยอะๆตอนนี้ออเดอร์เยอะแล้วทำยังไงถึงจะส่งได้ มันเกมตอนนี้มันก็ซึ่งภาครัฐก็มองเห็น นะฮะ ก็ในส่วนของสปป.ลาวเองเนี่ยก็ ถ้าท่านติดตามอยู่นะฮะหรือว่าถ้าท่านไม่ติดตามก็ท่านก็ฟังไว้เลยตรงนี้ว่าตอนนี้ จากการที่เป็น landlock เนี่ยจะเป็น land link land link ก็คือว่า เราพูดถึงว่า supply chain ที่กำลังจะต้อง move ลงมา จากจีน ลงมาสู่ภูมิภาคเราเนี่ยนะ ดังนั้นเนี่ยจุดที่มันจะเป็น supply chain ที่ดี ที่มีโอกาสสูงมากเนี่ย มันหนีไม่พ้น ไทย นะฮะ เวียดนาม แล้วตรงกลางก็คือสปป.ลาว นะ ดังนั้นเรากำลังพูดถึงการที่ว่าเป็น supply chain การที่เป็น supply chain ท่านก็ต้องนึกถึงว่ามันเป็นอะไร เป็นเครือข่ายที่มันเชื่อมโยงกันนะมันก็จะต้องมีเหมือนกับเป็นเส้น เป็นสายสร้อยเนี่ยนะฮะที่จะต้องร้อยเรียงกันขึ้นมาเนี่ยจาก port ที่อยู่ทั้งทาง ทางเวียดนามขณะเดียวกันก็มี port ใหญ่อยู่ที่ทาง ประเทศไทยเนี่ยนะฮะแล้วระหว่างทางเนี่ย โรงงานต่างๆที่จะผลิต parts ต่างๆขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะมาประกอบกันสำเร็จไม่ว่าจะมาที่สุดท้ายที่ไทยหรือในสุดท้ายในเวียดนาม ตรงเนี้ยสปป.ลาวมีบทบาทสำคัญ นะฮะ ซึ่ง นโยบายในส่วนของทางนี้ก็เดี๋ยวก็เรามีผู้แทนจากทางภาครัฐบาลของสปป.ลาวมานะก็จะเล่าให้พวกเราฟังว่า แนวนโยบายในเรื่องของการที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของระบบโลจิสติกส์ นะฮะสร้างสปป.ลาวเนี่ยให้เป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์เพื่อรองรับอะไร รองรับการเป็นการ move ลงมาของ supply chain ของโลกนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะฮะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยผมว่า เอาให้ท่านเห็นภาพใหญ่ๆก่อนนะฮะแล้ว รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวท่านสนใจยังไงก็ทางสำนักงานการค้า ที่นี่นะฮะก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่จะสามารถที่จะช่วยท่านได้ทางสถานทูต นะฮะก็เราก็มีในส่วนของ เศรษฐกิจเจ้าหน้าที่เศรษฐกิจนะฮะในการที่จะทำอย่างไรที่จะทำให้นะฮะ ผมให้โจทย์ไว้เลยนะท่าน ทำอย่างไรที่เราจะสามารถเชื่อม นะฮะเศรษฐกิจลาวซึ่งมี GDP ประมาณ 19 พันล้านนะ กับเศรษฐกิจอีสานของไทยซึ่งมี GDP ประมาณ 48 billion เนี่ย สองอันเนี้ยเอาแค่นี้ก่อนเนี่ยถ้ามันเชื่อมได้นะเรายังไม่ต้องไปพูดถึงว่าขยายไป ทางอาเซียนอะไรเราเริ่มตรงนี้ก่อนได้เนี่ยสิ่งที่ท่านจะเห็นเนี่ยก็คือว่า GDP ตลาดที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ไซส์ ขนาดของเศรษฐกิจเนี่ย จากของสปป.ลาวเนี่ยขึ้นมาแน่นอนอีก3เท่าเลยนะในส่วนของอีสานซึ่งเป็นภาคซึ่ง อะไรต้องการการพัฒนาอีกเยอะเนี่ยนะ ก็จะมีช่องทางมีโอกาสในการที่จะร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยในการที่จะ สร้างระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็งขึ้นมานะฮะอันนี้ คือสิ่งที่จะถือว่าเป็น vision ก็ได้นะฮะ แต่ vision มันจะไม่เกิดถ้า มันไม่มีนโยบายรองรับที่ดีและนโยบายที่ดีมันก็จะไม่มีผลหากภาคเอกชนซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ย เดินไปกับเรานะฮะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่เราพยายามทำอยู่นะตอนนี้นะครับขอบคุณครับ
ก็กราบขอบพระคุณท่านเอกอัครราชทูตไทยณเวียงจันทร์มากๆนะครับ ซึ่งท่านก็ได้ ให้แนวทางในมุมมองที่ท่านมองว่าเนี่ยในอนาคตของการพัฒนาการเชื่อมโยงระหว่างไทยและสปป.ลาวเนี่ยจะต้องร่วมมือพัฒนาผ่านทางด้านการขนส่ง แล้วก็ทางด้านอีคอมเมิร์ซมากขึ้น โดยเฉพาะการเชื่อมโยงเศรษฐกิจระหว่างภาคอีสาน แล้วก็ทางสปป.ลาว ไม่ว่าจะเป็นไปสู่จีนหรือไปออกเวียดนามเองก็ดีเนี่ยอนาคตตรงนี้นี่ก็เป็นที่น่าจับตาว่าถ้าสมมุติเราเชื่อมระบบโลจิสติกกันได้แล้วเนี่ยภาคอีสานของไทยรวมถึง มีความร่วมมือกับทางสปป.ลาวเองด้วยเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมกันและกันในการพัฒนาเศรษฐกิจของทั้งภาคอีสานเองแล้วทั้งสปป.ลาวเองด้วยนะครับก็กราบขอบพระคุณท่านมาก